อันนี้หนูทำจะขายอาจารย์ให้อาจารย์เจิมให้
อ๋อมาขายคืออะไรวะตัวดูดเหรอ
ครีมไม่ใช่ครีมกันแดดอาจารย์
อ๋ออีไอทีมันแดดด้วยแหมจะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
นาบิ
นาบิ
เกาหลีนะ
โอ้ย
เอฟ พี เอส สามสิบเองมันน้อยจังวะมันต้องห้าสิบบวกดิ
สีมันยังไม่ถูกใจอาจารย์ถ้าเป็นห้าสิบมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
อ๋อมันจะน่าจะวอกเหรอ
ใช่
ปากกาไม่ไหนปากกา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  ชีวิต กูนี่ก็เจอสิ่งเหล่านี้นะจนคนหาว่ากูเป็นบ้าอะไรเงี้ยกูเป็นไบโพล่าอะไรวะไอ้สัตว์ วันนี้ใช่ไหมอะไรมึง เอามานี่ กระดานมาให้เขาเขียนหน่อยใจเย็นสติมือมึงจะเขียนออกหรือเปล่าเนี่ย
ได้
เขียนได้นะเออเอาเขียนไป ผัวมีแล้ว เอาเงินดีกว่า เอาความสุขเอาสุขภาพ ไปโจอี้ พรุ่งนี้นะครับมากันได้นะพรุ่งนี้นะ อ๋อวันนี้วันพระนี่หว่า มานี่อีหนู คนรักเมตตา ขาย
ดีจานแล้วก็เรียก infinity
อะไร infinity อ่ะ
อืมไม่รู้จบ
โอ้ยภาษาอังกฤษอีก แหมอีหอกหักเอามึงขอให้เจอคนที่ดีด้วยกันขอให้เจอช่องทางที่ดีด้วยกัน ขอให้คนเมตตาและเอ็นดูแล้วกันนะขอให้ดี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  ให้ดีแล้วกันนะ ดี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  ห้าเจ็ดละดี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 นะ ให้ดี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  อืม โอ้ อืม มหติยาจะนาคะวเสนายะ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 มหติยาจะนาคะ พเสนายะมหติยาจะนาคะวเสนายะมหติยาจะยักขะวเสนายะมหติยาจะยักขะวเสนายะ อืม แหม อืม นี่ก็เหมือนอีป้อมเขาทุกทีเลยไอ้เหี้ย อืม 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 โอ้โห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  โอ้โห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 วันพระเอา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 กูไม่ต้องใช้มือกูอย่างไงโอ้ย มือกูนี่แบบเสมือนที่บลูทูธทุกอย่างเลยนะ อืม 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 อืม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  อืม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  มหติยาจะยักขะพเสนายะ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  มหติยาจะยักขะพเสนายะมหติยาจะ คันทัพเสนายะมหติยาจะ อุมพันธเสนายะมหติยาจะนาคะพเสนายะเอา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  แหมยังไม่จับยัดเหล้าเลยไอ้สัตว์นี่เอาเหล้าไหม ไม่เอานี่วันพระไอสัตว์รู้เรื่อง แน่นอนแหมได้แค่มาเฉยๆเนาะ หาเมียให้กูบ้างดิ เฮียแหม มึงนี่ไม่เอาเลย อืมเอา แน่นอน อือหืออือหือเอาโอ้โห มีอะไรจะด่าร่างไหม ด่าหน่อยสิ ด่าไหมไม่ด่าด้วยอีเวน แน่นอนจริงๆนะ อืม มีอะไรจะด่าร่างไหม ด่าหน่อยไหม ไม่เอาเลย แน่แน่นอนไม่ด่าเลย อืมตาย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  อืม อืมกูก็จับหัวอีกปั๊บมันก็เปลี่ยนอีกปั๊บไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหตายแล้วนี่มาใหม่เหรอเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วกูมาใหม่ด้วยเว้ยมาใหม่หรือมาเก่าวะเนี่ย แมว
ลูกแมวเสือ
เสือ ไอ้ เหี้ยอ๋อเสือเสือ แยกกันหนอเรียกกันแมวนี่ไอ้เหี้ยว้าว โอ้ยเหี้ยเอ้ยกู ตายแล้วเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยเด็กๆยังขนาดนี้เลยมึงเอ้ยเอาเต็มที่เลยเอาให้สุดเลยไหนๆก็เดินทางนี้แล้วเอาให้สุด นะ เอาให้สุดเลยไปหยุดที่ผัวทิ้ง แอว มึง แหมดีนะผัวเป็นคนต่างประเทศไอสัตว์ เหี้ยเอ้ยชิบหาย อืม อือหือโอ้โห เวนเอ้ย โอ้โห แน่นอนจริงโอ้ย โอ้โหจะลำด้วยโอ้ยอยากลำอีกต่างหากเยอะเหลือเกินมึง อือหือ โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วโอ้โห อือหืออืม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  อืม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  อืมแหมเยอะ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 โอ้ยโอ้ตายเปลี่ยนท่าแล้ว เราไม่มีโอ้โหตาย ไม่เอาด้วยเหล้า โอ้โห ขับรถอีกต่างหากเดี๋ยวพาแม่ไปไม่ถึง โอ้โห
มันฉลาด
อะไรนะ
มันฉลาด
มันฉลาดโอ้ยอีสัตว์ชมมันด้วยฉลาดยังไงบอกสิ
วันนี้มาวันพระมัน
โอ้ มาวันพระมันฉลาดอ๋อไม่งั้น ได้แดกเหล้าแล้วอ๋อฉลาดไอ้เหี้ย กูนี่ไอ้เหี้ยไม่มีเรื่องหรอกวันพระวันโกนไอ้สัตว์แดกไม่ทุกเทศกาลในชิบหายไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่สงกรานต์วันจันทร์ถึงอาทิตย์ไอ้สัตว์ถ้าใหญ่กระแดกกูแดกหมด เอ้า อืมอะไรนะ อะไรวะ อะไรมึง เออ เออเออเออ เออเออ อืม อืม อืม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  อืมอืมกูโอ้โห แม่โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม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 แหมไอ้ห่าเอ้ย กู เอาแม่จะได้ภูมิใจออกมาเยอะๆแม่ได้ภูมิใจแม่ร่างภูมิใจมาก ตอนนี้ไอ้เหี้ยแม่ร่างดูแล้วภูมิใจเหลือเกินลูกสาวกู ไอ้เหี้ยเอ้ยจากสี่สิบกว่าตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดขวบหรือห้าขวบนะ สี่ขวบด้วยนั่นไงไอ้เหี้ยบอกแล้วจากสี่สิบกว่าลดเหลืออยู่สี่ขวบตอนนี้ นั่นไงเวลคัมห้องขายข้าวเลยมึง ไอ้เหี้ยเวลคัมเลยมึง ถ้าใส่ผูกพ่อใส่หมวกในน้องหญิงเลยเนี่ย ไม่เอา <laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย ท่านพี่ ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยอืม แน่แน่นอนจริงๆเลย อืมอืม นะมันมีมันมีจริงนะเว้ยคนเรามันหนีไม่พ้นหรอกไอ้สิ่งที่เป็นแบบเนี้ยนะ เออเขาก็เป็นคนมีการศึกษาที่สูงมีหน้าที่การงานที่ดี แต่ว่ามันหนีไม่พ้นไงคนเรามันหนีไม่พ้นแล้วทำไงมันคุยกับใครรู้เรื่องอะถูกไหมมันก็ต้องมาหาสถานที่ที่มันคุยรู้เรื่องนะเราเชื่อเรื่องพวกนี้ไงแค่นั้นเอง มนุษย์เราบอกแล้ว เขาจะเป็นอะไรก็ช่างแต่เขาไม่ได้ไปหนักหัวใครทำให้ใครเดือดร้อนและเป็นคนดีพอแล้วถูกไหมไม่ต้องไปด่าไปว่าเขาหรอกบางคนไปด่าไปว่าไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้าบองมงายเขาของเงินมึงแดกไหมล่ะถูกไหมเขาไปปล้นไปฆ่าใครถูกไหมล่ะเออเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างเงี้ยถูกไหมสุดท้ายเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยกูไม่รู้เลยชาติหน้าใครจะเกิดเป็นคนบ้างใครจะได้เกิดเป็นหมาเป็นแมวเป็นลิงเป็นพยาธิเป็นเหี้ยต่างๆก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแค่นั้นเอง เป็นแบบนี้เขาเข้าวัดทำบุญนะเว้ยเหี้ยเขาทำบุญไหว้พระสุนทานเพราะอะไรเพราะเขารู้ไงว่าเหี้ยชีวิตความเป็นความตายชาติภพชาติต่างๆมันมีจริงนะเว้ยจริงๆ อืมเออ กูอยู่กับพวกนี้มาเนี่ยจนกูเนี่ยไอ้เหี้ยนะจะเป็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูนั่งตบมือเมื่อไหร่นะเออไอ้สัตว์นะถูกไหม กูไปนั่งดูไอ้เหี้ยแล้วหนังเรื่องเจ้าพ่อเนี่ยไอ้สัตว์เออไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งของไม่เข้าตัวไอ้สัตว์กลายเป็นปอบก็มีนะ อืมตาย แต่ดีนี่กูบอกกูไม่เคยทำร้ายใครชีวิตกูช่วยอย่างเดียวเออ แค่นั้นเองคือวันพระให้เขาไอ้นี่มาเอาเอามือมานี่อีหอกหัก แบมือ โอ้โห มึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ เอาเดี๋ยวมึงรอให้เต็มที่มึงแต่งชุดไทยมาเลยนะวันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยมึงล่อมาเต็มยศเลยนะแล้วมึงก็
พี่จ๋าพี่จ๋าลดน้ำหนัก
จัดถ่ายรูปเลยนะโอ้
พี่จ๋ากินน้อยน้อยไม่กินขนมเลย
มัน มันมีไอหมอกอยู่แล้วนี่ที่ว่ามันมันติดไว้ตรงพญานาคใช่ไหมเราสามารถต่อเพิ่มได้น้ำเข้าไปไอ
ได้ได้ ได้ได้
แบบละอองน้ำอ่ะ
เอา
มันติดไว้แล้วมันจะเย็น ติดวันนั้นอ่ะมันนั้นรับรองสวย
เอาแต่ว่าพี่พี่จ๋าไม่กินขนม
อืม เดี๋ยวไอไอเอาไว้บ่อนี้ดีกว่าจะดูสวย
พี่จ๋าไม่กินขนมอ่ะโอ้ยอยากกินขนมอ่ะ
มีสองอัน หนมเอามีหนมที่อะไรให้มันแดกไปดิ
พี่จ๋าไม่กินเลยพี่จ๋า
เอาเอาเอาหนมมา
โอ้ตัว
โอ้ โอ้เอาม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 าหนมโอ้กินหนมโอ้ยตายแล้วมึงเอามา เอาเอาอันเดียวก่อนอันเดียวก่อนนี่นี่เดี๋ยวนี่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 โอ้ยกูตายแล้ว เอาแดกหนมอีกเอา
พี่จ๋าโอ้ยโอ้ยแม่ก็ไม่ให้กินนะ
อืมเอานี่เต็มที่เลยนี่หนมอร่อยมากเนี้ยโอ้โหเอาเอาแดกเอาน้ำให้หน่อยแกะน้ำหน่อย โอ้โหเอามึง อือ ชิบหายแล้วกูเอา อืม นะ ฮะ
เอาไปเลี้ยง
เนี่ยผมยังขาดเมียแบบนี้อีกแบบหนึ่งที่กูยังไม่เคยได้เลยก็กูภาวนาว่าอย่าให้ได้เลยนะไอสัตว์อย่าให้กูเจอเลยเฮีย อืม
แม่กู
อืมคูอีกเอามาเอาคูแดกก่อนเอามาเอาแกะยาคูก่อน โอ้ยยาคูโอ้ นานๆจะได้แดกเอาเอาเด็กมาแล้วเอามาเกาะเจาะเลยเอาเจาะโอ้เหมือนกันด้วยไอ้เหี้ยเอาเจาะป้อนเขาหน่อยหมอผีเว้ย เจาะเจาะเจาะเขาหน่อยเจาะให้เขาหน่อยหมอผีเออเอาโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยป้อนน้องหน่อยโอ้ยเหี้ยหมอผีป้อนน้องหน่อยเว้ยเฮ้ยเอาหมอผีเอาเอาชิบหายล่อทั้งนี้แล้วเอาปุ๊บอ่าหมอผีป้อนน้องป้อนโอ้ยโอ้ยหมอผี เวรแท้ๆกูโอ้ยเอ้ยหมอผีโอ้หมอผี หมอผีน้อยกูโอ้ยอาอามึงแดกให้เป็นหมูเลยไอ้เหี้ย เออแดกเข้าไป
พี่จ๋าจ๋า
อืมอืม อืมดีนะมีขนมอยู่นะไอ้ห่าเอ้ย ชีวิต กินเข้าไปโอ้โหเนี่ยแหละ เขาบอกเขาเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนไงถูกไหมเขาไม่ได้ไปหลอกลวงใคร ไม่ไปหลอกเงินใครซะหน่อยจริงปะล่ะเออ อยากกินเข้าไปแหมวันพระนี่เฮียเอ้ย เส้นไม่อร่อยหรอกนะตู้แดกกับปากอร่อยกว่า บอกว่าถ้าเกิดมึงเป็นผีมึงได้แค่เส้นนะเว้ยแต่มึงเป็นคนเนี่ยมึงได้กินอิ่มนะครับขอบอก สุดท้ายกูก็บำเพ็ญเพียรให้ชาติหน้ากูได้เกิดเป็นคนนะครับไม่ได้ไปนิพพานนะกูอะ รู้ป่ะนิพพานคือสิ่งที่กูไม่รู้ว่ามันจะได้ไปเมื่อไหร่ คนเป็นไม่รู้คนตายถึงจะรู้ว่านิพพานคืออะไร
พี่จ๋าไม่รู้
พี่จ๋าไม่รู้แอบกิน
อือหือ
แม่ใส่ลูกไปแล้ว
อ้าว
อืมก็ซื้อ
อืม
อยากซื้อขนมเยอะๆเยอะแต่ว่า
อีเหี้ยอุตส่าห์ลดน้ำหนักมาหลายวันไอ้สัตว์
พี่จ๋าลดแล้ว
กูอุตส่าห์ลดน้ำหนักเพื่อจะมาลำไอ้เหี้ยนี่แม่งแดกเนี่ย กี่แคลก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
พี่จ๋าพี่จ๋าว่าพี่จ๋าว่าลดน้ำหนักแล้วก็ใส่ชุดไทยสวยๆมา
อืม โอ้โห ตายแล้ว
แต่ว่าตอนนี้พุงใหญ่ใส่ไม่ได้
บอก อืม ตายบอกพี่จ๋าเขานะพาพาสาวๆสวยๆมาใส่ชุดไทยเยอะๆนะ วันงานเนี่ย ได้เป็นอาหารตากูหน่อย <laughs> เพราะส่วนใหญ่นางรำเนี่ยอายุห้าสิบกว่างั้นเลยเฮียสี่สิบกว่าเนี่ยนะอืม นะมีแต่ยุคสว อยากแบบเห็นเจริญหูเจริญตาบ้าง <laughs> อ่านี่เอา เอาไป แหมโอ้โหเอาน้ำเปล่าเอาน้ำให้หน่อยน้ำโอ้
เช็ดปากก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวไม่สวย
ตาย
อืมพี่จ๋ารู้
เดี๋ยวพี่จ๋ารู้
ตายละ เหล้าไม่แดกก็ไม่เป็นไรนะไอ้เหี้ยแดกขนมนั่นแหละมึง เดี๋ยวพอหลังมากูจะเตรียมขนมให้แดก พวกไอ้เหี้ยข้าวต้มมัดเนี้ยไอ้เหี้ยเอาให้อยู่หมัดเลยสัตว์ มีเหรอถามจริง
ข้าวเหนียวย่าง
เอาเอามาไอ้สัตว์เอามาเลยข้าวเหนียวย่างเอามาเออเอามามันลดน้ำหนักเอามาไอ้โจรีบๆเลยโจ เดี๋ยวมึงเจอมึงเจอข้าวเหนียวย่างอีกมึง มันละมึงเดี๋ยวมึงเจอข้าวเหนียวย่าง
ยาคูอีกไหม
ยาคูเอาแม่เอายาคูมาเออ
หมอผีมาลูก
อ๋อนี่มาแล้วนี่อยู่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 นี่เอาเลยเกาะไม่เป็นไรหมอผีนั่งนั่งอยู่เออเอาให้ตาบูนบ้างเพราะตาบูนแกซ้อมป้อนเขาน่าจะเคยป้อนอยู่แหละ เพราะตาบูนแกมีประสบการณ์ เป็นผู้ชำนาญการ เออเขาชำนาญกับผม อ่าไปป้อนเออ โอ้โหเอามาเปิดแล้วมันแกะเลย แกะข้าวเหนียวมาเออข้าวเหนียวโอ้มีข้าวเหนียวด้วยเออนี่
โอ้ เดี๋ยวพี่จ๋าเห็นริ้วโอ้โห
เอาเอามาแล้วนี่ข้าวเหนียวมึงอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอมันเห็นก่อนนี่อ่าอ่านี่นี่ข้าวเหนียวโจอ่ะถือไว้นี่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 อยู่นี่โจอ่ะโจข้าวเหนียวข้าวเหนียวโอ้โหอร่อยหอม โอ้โห อุตส่าห์ลดน้ำหนักมาเป็นเดือน วันนี้ละมึง อ่าซัดไป มึงเอาให้เต็มที่ เรียบร้อย
พี่จ๋าซื้อขนมเยอะมาก
อื
แล้วก็
ม
แล้วน้องบอกน้องเอาไปน้องกินน้อง
อืมนี
พี่จ๋าไม่กินซื้อทำไม
่ ได้ นี่ได้กินเลยได้กินเลยนี่ได้กินเลยวันนี้เราไม่ป้อนเหล้าเราป้อนสิ่งที่เป็นประโยชน์
มันไม่วันพระ
แต่เป็นไขมันล้วน
มันไม่วันพระ
ๆอืมนั่นพระแดกเถอะปล่อยผีไป อืม
พี่จ๋าทำบุญเยอะๆ
อืมเอาแดกเข้าไปกินเยอะๆอืมโอ้โหอร่อยอร่อยบางทีผีมันอยู่หวยนะเว้ยผีเขาอดอยากนะเว้ยบางทีนะ แต่เขาไม่ได้มีโอกาสได้กินเหมือนพวกเรานะเว้ยมึงเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดแล้วมึงจำไว้
ใช่
เป็นมนุษย์เนี่ยคือเทวดานะเว้ยมึงเป็นเทวดาแล้วแต่มึงทำตัวเป็นซาตานกันมึงทำตัวเป็นเปรตกันนะที่บอกนะ
ใช่
กินเข้าไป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  นะกินเข้าไปเลยนะ แน่แน่นอนจริงๆ โอ้โห แม่ภูมิใจเลยกู ลูกสาวสี่สิบกว่าแล้วสี่ขวบตอนนี้ แน่นอนสี่ขวบ ตายโอ้โหอ่ะอ่ะเต็มที่ เอาเอาน้ำให้เขาหน่อยพี่เปิด แหม วันนี้ไม่มีเหล้าขาวน้ำแดงเอานี้พอ
ไม่ได้
วันพระวันพระโอ้โห
ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่า ลืมบางทีลืมลืมอุ้ยไปทำไงนะลืมวันพระกินหมู
โอ้โหแดกหมูด้วยเฮียเอ้ย อันนี้แดก เอามึง แหมข้าวเหนียวก็แดก ไอ้ นะ จัดไป โอ้โห มาแดก แดกถ้ากูอยากแดกเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย อืมเอาเอา เนี่ยนี่มันคืออาหารที่มันเลิศรสกว่าอาหารทิพย์นะครับบางคนบอกอิ่มทิพย์นะครับไม่อร่อยหรอกอิ่มจริงอร่อยกว่าอิ่มทิพย์มึงจำคำกูไว้ เทวดากินอาหารความอร่อยสู้มนุษย์ไม่ได้แค่นั้นเองเขาเรียกแค่เสพ แต่มนุษย์เนี่ยมันคือของจริงไงมันคือสิ่งที่จับต้องได้จริงๆโอ้โหแหลกเข้าไป อืม น้ำไหมมึง ไม่เอาน้ำด้วยโอ้โหสารคามน้ำไม่ต้องเหรอวะฮะ อือไงมึง อะไรอีก โอ้โหอีสัตว์โอ้โหอีเหี้ยเอ้ย อีเวนเอา
เอาพี่จ๋าจ๋า
โอ้โห ฮึบ
พี่จ๋าให้ลำดวนทำงานด้วย
อืมอืม อือหือ อื้อหือ กู ชีวิต อือหือนะเขาเห็นหมดทั้งประเทศแล้ว โอ้ต้องให้วาดด้วยใช่ไหมโอเคมาเอาปากกามาปากกามาปากกามา ปากกามานี่โอเคมานะ ปึ๊บปึ๊บเขียนยันให้นะโอเค ยัน เขียนยันให้นะ ยัน เป็นยันสวยๆเลยยัน
อืมจริงๆพี่จ๋าชอบพี่จ๋าชอบพี่จ๋าชอบ
ปึ๊บ ยันยันดีๆนิดนึง อืมยันยัน มันยัน ยันเลย มีปากกามีปากกาให้มันใหญ่ๆกว่านี้หน่อยไหมแป๊บหนึ่งหัวใหญ่ๆหน่อยมีหัวใหญ่ไหม อ๋อเปลี่ยนหัวเลยแป๊บหนึ่ง
พี่จ๋าลำดวนต้องทำ
รับรองเดี๋ยวลงให้ดีๆเลย เอามา โอเคมาลงดีๆมาโอเค มาลงให้ดีๆเลยปึ๊บโอเคนี่แหละนี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีๆ อือหือดีหน้านี้แม่น เป็นยันที่ดีมากปึ๊บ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  สวยสดงดงาม ยันมหาเสน่ห์ ยันมหาละรวย
จ๋าชอบ
รวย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 
รวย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 
รวยรวย อือหือสวย อือหือ
อืม
สุดยอด แหมจริงๆลงให้ขังๆเลยอืมสุดยอด นี่ number one สุดๆ
พี่จ๋ากินหนมแน่เลย
เยี่ยม
กินหนมแน่เลย
มันสุดๆละ
เตรียมตัวจะกินหนมแล้ว
นี่ เรียบร้อยลำดวน จ้าสวยแล้วนะไปเด้อบายพี่เขาจะได้นี่ละเอาคืนล่างให้พี่เขาไปซะ อืมสุดยอด เยี่ยม ไม่ได้กินเหล้าเลย อืม บายโชคดีเสริมให้แล้วลงเรียบร้อยแล้วเสน่ห์เมตตา โอเคสุดยอด เอานะ
อาจารย์อันนี้เปล่า
เอาเป่าเอาเป่าโอเคมา สุดยอด สวยขึ้นเลยลงเสน่ห์ขึ้นไปครั้งนี้โอเคเยี่ยมมา จ้าใช่ อืม นานี่คิวแม่ อ่าสุดยอดน้องลำดวน น้องลำดวน